ไอโย what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KA React ครับผม รายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่พร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองครับ เค เอ ครับผม เรามาลุยกันต่อที่อีเมลต่อไปแบบไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะครับผม ภูสิริน กันทพรม อยากให้พี่ฟังเฉยๆครับ ติดตามพี่มานานมาก พี่จะ React ในช่องพี่หรือไม่ก็ได้ครับ ตามเห็นสมควรเลยครับ ขอบคุณครับจารย์เต้ โอเค ลองฟังดูก่อนแล้วกัน ที่เหลือไว้ว่ากันอีกที โอเค let's go ชื่อเพลงว่า Life Freestyle นะ จาก เยเหรอ เย่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือ เอ เค เอ หรือเปล่านะ แนบมาแค่นี้จริงๆฮะ โอเค ก่อนไปฟังเพลงครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับช่องเราได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตรคูลเลย และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Discord ที่พวกเราจะได้คุยกัน หรือการได้ฟังเพลงของตัวเองก่อนใครในรายการ KA React ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน แล้วเจอกันใน เค เอ House ครับ มา พร้อมแล้ว ลุยกันดีกว่าครับ กับ Life Freestyle
Yo ย้อนกลับไปเมื่อตอนกู sixteen ทุกอย่างมันดูสนุกและไม่สะดุดมันอย่างกับ big dream แต่ความจริงมันกลับต้องพลิกดิน ความยากลำบากที่มันเกิดมันทำพิษยิ่งกว่าคณิตในชีวิตจริง และโลกนี้จะสอนให้มึงรู้จักคนดีหรือเลวบางครั้งก็
อืม
fail บางครั้งก็รอดบางทีก็เหลือแต่เปลวมันคงจะยากจะบอกใครดีหรือว่าคนนั้นในเลวหัวใจไม่ได้แต่เพื่อมาขายแต่ว่าพวกแม่งก็ยังจะ sell อ่าฮะ Shit ไม่ได้ทำเอาไว้มาขายแต่พวกแม่งก็ยังจะ sell Yo Yo อ่ะอ่ะและกูไม่เคยจะบอกใครว่าจะเป็นอะไรในตอนโต สิ่งที่ทำก็ทำไป เอาแค่พอประมาณแต่ไม่พยายามโชว์ Yeah One day gonna be a star One day gonna be a star One day gonna be a star One day gonna be โยและกูไม่สนว่าใครที่หนึ่งหรือที่สิบมึงจะเป็นคนที่มึงนั้นถูกหรือว่าเป็นคนที่มึงผิด ใช่เพราะกูก็สนแค่ตัวเอง และกูก็สนแค่ตัวเพลงที่มันบรรเลงอยู่ข้างใน beat ใช่ โยและเส้นชัยไม่ได้มีไว้ให้ควายขีดว่ากูจะทำอะไรก็ช่างเพราะแม่งก็คงไม่มีสิทธิ์ จะร้องจะแรปก็เรื่องของกู มันจะล้มจะลุกอะไรก็ช่างที่มึงก็รู้ This is my time but you can't try Yeah someday I show you I can find และนี่เสียงจากเชียงใหม่ที่มันดังไกลถึงบางกอกผ่านลมผ่านควันผ่านฝันผ่านหมอก และเสียงที่มันดังผ่านวันผ่านตรอกสักวันคนต้องจำชื่อฉันผ่านบอร์ดและกูไล่ตามความฝันเหมือนกับกองหลังไล่เกม เพลงมันโคตรจะกะเหมือนกับขยะใกล้เมน ถ้าเปรียบมันเป็นเหมือนน้ำก็คงน้ำที่ใกล้เต็มเพราะบอกอะไรไม่เคยจะฟังว่าเพลงมึงเสี่ยวไอเวนมีอะไรที่อยู่ทน คนก็เหมือนกัน บางคนก็อยากจะสูงแต่พวกแม่งไม่ฝืนทำน้ำลายมันไม่ได้คมแต่พูดแม่งเสมือนพัง ถ้าคิดมันลิตรละร้อยมันคงจะได้เป็นกาละมัง เมื่อตอนกูยังเด็กกูมองโลกที่พระเจ้าสร้าง มันจะสวยงามตามแบบอยู่ในรูปวาด มองไปทางไหนมันก็สู้ซ่า แต่พอโตขึ้นมากูจึงรู้ว่า ไม่มีพระเจ้าให้มึงไหว้ มีแต่คนพ่าย ถ้ามึงไม่ดิ้นรนชีวิตมึงก็จมปลัก ย่ำอยู่ที่เดิม คนก็ขี้เมิน ความสุขที่สุขที่สุดก็คือตอนที่มึงหลับ ตอนที่มึงหลับ
โอเค จบแล้วครับ Live Freestyle ดีดีนะ แบบว่ามันทำพอขึ้นมาวินาทีแรกเลยมันทำให้ผมแบบ อยากจะตั้งใจฟังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไปลองแกะเนื้อเพลงดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมา recap ชัดๆอีกทีครับผม let's go Yo มาครับ Live Freestyle ผมจะเรียก เอ เค ว่าอะไรดี เย่เหรอ ขออนุญาตเรียกตามชื่อช่อง YouTube นะครับ เย่ กับ Live Freestyle คือผมชอบเวลาเย่แรปนะ คือน้ำเสียงอะ่ะ เป็นคนที่มี feeling ที่ดีเวลาแรปเว้ย เข้าใจ feeling เวลาแรปอืม อาจจะมีการคุมจังหวะให้มันอยู่ในใน norm ให้มันดี อาจจะมีบางดอกหลุดไปนิดนึง พอ flow มันเปลี่ยนอะไรเงี้ย อาจจะมีบางช็อตที่แบบว่ายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแม่น บี พี เอ็ม เท่าไหร่ บวกกับกังวลท่อนร้องนิดหน่อย ของของเย่เนี่ยแบบว่าท่อนร้อง แอบ แอบไม่ตรงนิดนึงอืม ซึ่งท่อนแรปมันมาดีเลยเว้ย อาจจะแบบว่าอาจจะต้องไปทำการบ้านกับท่อนร้องตัวเองมากขึ้นอืม ซึ่งเย่เนี่ยก็เป็นคนที่เล่นสัมผัสได้ดีเลยนะพี่เต้ว่าเล่นสัมผัสดีนะแต่ละคำเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยเลือก flow มาก็โอเคเลยเหลือแค่จับ flow ให้แม่นแล้วก็ รับคมขึ้นอีกนิดนึงอืมสัมผัสมันดีแล้วแหละแต่ แต่อยากให้ขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึงอีกนิดนึงคือเฟี้ยวเลย คือตอนนี้แบบว่า แรปที่เราเขียนมามันแบบ มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะจริงใจอ่ะเออมันสัมผัสได้จากถึงความจริงใจข้างในนั้นอืมมันค่อนข้างจะแบบ ออกมาจากใจมันรู้สึกว่าเป็นชีวิตของของเย่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม เพราะฉะนั้นสู้ๆทำเพลงต่อไปเรื่อยๆลองรับคมตัวเองเรื่อยๆหาสไตล์ที่ตัวเองชอบแล้วก็แรปกับสไตล์พวกนั้นไปเลยอืมซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะโอเคแล้วเว้ย คือในเรื่องแรปนะพี่เต้ว่ามัน มันมันค่อนข้างจะโอเคมันยังพัฒนาได้อีกแต่ตอนนี้เออเริ่มมีมาตรฐานที่ดีสำหรับตัวเย่แล้วอืม ยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน สำหรับเย่นะเพลง Live Freestyle ก็มีเท่านี้ครับผม ใครอยากส่งเพลงมาให้ผมฟังแบบนี้นะครับผมส่งมาได้นะที่อีเมลด้านล่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยนะ จะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับผม ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับแค่เข้ามาดูเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ อี พี หน้าจะเป็นใครอย่าลืมรอดูนะแล้วเจอกัน see you bye.